สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้าขวัญจะมาแนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านทำที่เกี่ยวสายเสื้อในนะคะ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อคอเหลี่ยมคอกว้างนะคะ ปัญหาที่ลูกค้าเจอก็คือ พอเวลาลูกค้าใส่แล้วไหล่เสื้อจะหลุดนะคะ จะหลุดออกมาอย่างนี้นะ เราจะมาทำที่เกี่ยวสายเสื้อในกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เรามาร์กตำแหน่งกึ่งกลางไหล่ไว้ก่อนนะคะ ลักษณะนี้นะคะ เรามาร์กไว้ก่อนนะ จากริมผ้าเราวัดเข้ามาจุดนี้ประมาณสามกระเบียดนะคะ เราเย็บกระดุมแปะตรงตำแหน่งที่เรามาร์กไว้เลยนะคะ พยายามเย็บไม่ให้ทะลุออกมาด้านนอกนะคะ เพราะว่าเห็นเส้นด้ายแล้วจะไม่สวยนะ เราเย็บโดยรอบตามปกติเลยนะคะ แต่ว่าจุดที่เราจะทำเป็นสายเกี่ยวเสื้อในเราจะต้องให้อยู่กึ่งตะเข็บกลางไหล่พอดีนะคะ เพราะว่าพอเวลาเราทำเป็นห่วงอะค่ะ จะได้อยู่กึ่งกลางพอดีเลยนะ ลักษณะนี้นะคะ เราเอากระดุมแปะอีกฝั่งหนึ่งมาเย็บลักษณะนี้เลยนะคะ แล้วเราก็คล้องด้ายสามรอบนะคะ เพื่อที่ให้เส้นที่จะเกี่ยวสายเสื้อในอะค่ะ หนาหน่อยนะ พอได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เราถากเหมือนลักษณะเป็นตัวหนอนนะคะ ก็คือเราถากวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ลักษณะนี้นะ เดินวนอย่างนี้ไปตลอดเลยนะคะ จนสุดเลยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ พอเราติดกระดุมแป๊ะนะคะ ห่วงขนาดของห่วงนะคะ ก็จะได้ขนาดที่เราวัดไว้นะ ก็คือจะไม่เล็กกว่าสายเสื้อในนะคะ แต่ว่าก็จะไม่เลยขอบของคอเสื้อออกมานะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ สายเสื้อในก็จะไม่เลยขอบคอเสื้อออกมานะคะ สองข้างเราก็ทำเหมือนกันค่ะ เราต้องมาร์กนะคะ เพื่อที่พอเวลาเราทำสองข้างจะได้ออกมาเท่ากันนะคะ ด้านนอกเราก็เย็บพยายามไม่ให้เห็นเส้นด้ายด้านนอกนะคะ เพราะว่าพอเวลาลูกค้าใส่จะได้สวยนะ คลิปนี้นะขวัญก็แนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแค่นี้นะคะ อย่างไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้นะขวัญด้วยเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะขวัญด้วยนะคะ คลิปนี้นะขวัญสวัสดีค่ะ